คลังประกาศลั่น เตรียมแจกเงินอีกให้กับกลุ่มเปราะบาง เด็ก ผู้สูงอายุ และผู้พิการ แจกวันไหน ฟังด่วนค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลังรายงานผลการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเชียยุโรปครั้งที่ สิบสี่ ชี้ไทยจริงจังในการรักษาสมดุลระหว่างกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น ปฏิรูปโครงสร้างของประเทศในระยะยาว พร้อมออกมาตรการระยะยาวเพิ่มเติมเพื่อดูแลกลุ่มเปราะบาง นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังก็ได้แถลงว่านายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้เข้าร่วมการประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเอเชียยุโรปหรืออาเซมครั้งที่ สิบสี่ ในรูปแบบการประชุมทางไกล เมื่อวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้แทนระดับสูงจากประเทศสมาชิกอาเซมทั้งจากยุโรปและเอเชีย รวม สี่สิบสาม ประเทศ รวมถึงผู้แทนจากองค์กรระหว่างประเทศ ได้แก่สหภาพยุโรป สำนักเลขาธิการอาเซียน ธนาคารโลก ธนาคารพัฒนาเอเชีย กองทุนการเงินระหว่างประเทศ มูลนิธิเอเชียยุโรป และสำนักงานวิจัยเศรษฐกิจมหภาคของภูมิภาคเอเชียบวกสาม เข้าร่วมการประชุม ซึ่งหัวข้อหลักที่ใช้ในการหารือก็คือ การสร้างความเชื่อมั่นในการฟื้นตัวอย่างแข็งแกร่งอย่างยั่งยืน ทั่วถึง และสมดุลจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยมีสาระที่สำคัญดังนี้ การประชุมอาเซมในครั้งนี้ประเทศสมาชิกได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการรับมือ และการใช้มาตรการต่างๆ เพื่อฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของโควิด สิบเก้า โดยในส่วนของประเทศไทยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวต่อที่ประชุมถึงมาตรการที่รัฐบาลไทยใช้ในการรับมือการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงที่ผ่านมา เช่น การตั้งศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจจากผลกระทบจากการระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือสบค และศูนย์บริหารสถานการณ์เศรษฐกิจ หรือสบส เพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการบริหารจัดการด้านนโยบายการรับมือและกระตุ้นเศรษฐกิจ การออกมาตรการการเงินและการคลังเพื่อช่วยเหลือและกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น เช่น เงินช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการว่างงาน สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ การขยายระยะเวลาชำระหนี้ของธนาคารพาณิชย์แก่บริษัทและวิสาหกิจขนาดกลาง และขนาดย่อม มาตรการเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายและการท่องเที่ยวในประเทศ โดยมาตรการเหล่านี้ล้วนมีการดำเนินการอย่างระมัดระวังภายใต้กรอบความยั่งยืนของทางการคลัง พร้อมกันนี้ยังได้ชี้แจงต่อที่ประชุมเพิ่มเติมถึงความจริงจังของประเทศไทย ในการรักษาความสมดุลระหว่างการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น และการปฏิรูปโครงสร้างของประเทศในระยะยาว ควบคู่ไปกับการพัฒนาศักยภาพของเศรษฐกิจท้องถิ่น ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้มากยิ่งขึ้น โดยมุ่งที่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อเสริมสร้างการเชื่อมโยงภายในประเทศ และระหว่างประเทศ และการพัฒนาการใช้ระบบดิจิทัล และนวัตกรรมทางการเงินให้ครอบคลุมทุกกลุ่มผู้ใช้งานในแต่ละกิจกรรมทางเศรษฐกิจ โดยระบบดิจิทัลจะช่วยให้การติดต่อสื่อสาร และส่งผ่านข้อมูลมีประสิทธิภาพ ลดต้นทุนในการดำเนินการ และสนับสนุนให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริหารทางการเงินได้อย่างทั่วถึง นอกจากนี้ประเทศไทยยังให้ความสำคัญกับการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บภาษีของภาครัฐ โดยการทบทวนการปฏิรูประบบภาษี ให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนแปลงในอนาคต เพื่อสนับสนุนและส่งเสริมศักยภาพให้ผู้ประกอบการในไทย สามารถแข่งขันกับต่างประเทศ และเอื้อต่อการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจตลอดจนเพื่อเสริมสร้างความมั่นคง และยั่งยืนทางการคลังในระยะยาว นอกจากนี้ก็จะมีการพิจารณามาตรการระยะยาวเพิ่มเติม เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางทางสังคม เช่น กลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปี กลุ่มผู้สูงอายุ และกลุ่มผู้พิการ ซึ่งนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ก็ได้กล่าวนะคะว่าจะทำการหารือกันก่อนว่าจะช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้ได้อย่างไร อาจจะเป็นการแจกเงิน หรือว่าจะเป็นการช่วยเหลือในด้านอื่นๆ ซึ่งถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไร ทางช่องของเราก็จะนำเสนอข่าวให้พี่น้องได้รับทราบกันต่อไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ